Top of the World ในวันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยววัดศาสนาพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีน วัดม้าขาว ฟังที่มาของวัดแห่งนี้ว่าเกิดขึ้นในสมัยใดของจีน เที่ยวกันต่อที่วัดเส้าหลิน วัดที่โด่งดังเรื่องกังฟู ฟังเรื่องราวในอดีตว่ามีต้นกำเนิดมาอย่างไร และทำไมต้องฝึกกังฟู ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.เราก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามที่ต่างๆ พูดคุยกันสบายๆ ตามสไตล์ Around the World บรรยากาศเวลาพูดคุยเนี่ยก็อาจจะมี ผสมผสาน เรื่องราวสาระบ้างปกิณกะบ้างการเมืองบ้างเป็นการจำลองเหมือนเวลาไปเที่ยวกับเราเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันแบบคนคอเดียวกันแบบนี้แหละครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ 13 มิถุนายนผมว่ามีคนรออยู่นะพี่ตะเกิง
หวยออกเหรอ
หวยมันจะไปออกของกันสองล่าสิว่า แต่ผมพยากรณ์เอาไว้นะตั้งแต่เมื่อต้นปีนะถ้าเกิด
ว่า
<coughs> ตั้งตอนที่ทำรายการคู่กับอาจารย์เจิมศักดิ์รายการถอนพิษเนี่ยว่าภายในปีนี้ผมเชื่อว่าสทร.มีอยู่สองทางเลือกคือ จะไม่อยู่ในแผ่นดินไทยหรือไม่ก็ต้องไปอยู่ในคุก
ไม่หรอกผมว่า
หรือเขาจะไปเที่ยวกับ Around the World ไงไม่อยู่ในแผ่นดินไทย
<laughs> ผมว่านะ ถ้าถึงเหตุการณ์มันไปในทางร้ายแบบนั้นนะ
อืม
ผมเชื่อโดยส่วนตัวว่าครอบครัวนี้จะไม่อยู่ประเทศไทยเลย อันนี้โดยส่วนตัวนะ หมายถึงว่าไปหมดนะ
ครับ
ไปหมดสองก็คือว่า มีการประนีประนอม ส่วนจะประนีประนอมยังไงเนี่ยสูตรไหนเนี่ยยังไม่รู้ แต่ ในแง่ที่ว่าการเมืองปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า คุณทักษิณเนี่ยก็ยังมีพลังอำนาจ ยังมีจำนวนสสมากอยู่ในสภาเนี่ย
ครับ
ไอเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขามีต่อพรรคอนาคตใหม่ในอดีตเนี่ยมันยังเป็นพลังสำคัญอยู่ทางการเมืองไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่กำลังจะจัด เกมนี้ใหม่เนี่ยโอ้มันต้องรู้ ทุกมิตินะเราก็คาดการณ์ไม่ถูก
แต่ผมนะคือผมก็ลองคิดนะว่าถ้าผมเป็นสทรเนี่ยหนึ่งคือถ้าไปเลือกใช่ไปต่างประเทศนะสมมติรู้ว่าจะต้องติดคุกแน่ๆนะเราเลือกไปเนี่ยนะครับเลือกตั้งคราวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่มีผู้นำละมันก็จะลำบาก
ไม่ก็หมายความว่าไม่เอาแล้วไงก็คือไม่ต้องมาจบเลยแล้วก็
จบ
ปล่อยทุกอย่างไปอันนั้นถ้าผมคาดการณ์นะว่าถ้ามันจะต้องกลับไปเรื่องของติดคุกติดตารางอีกแล้วก็ นายกรัฐมนตรีต้องมีคดีอีกเนี่ยนะผมคิดว่าครอบครัวนี้คงจะ give up แล้วล่ะนะ
คือผมนะคิดนะถ้าผมเป็นสทรนะผมจะเลือก option ที่ว่ายอมไปอยู่ในคุกปีเดียวแป๊บเดียวนะแล้วก็ไปอยู่ในคุกเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างที่คุณชูวิทย์เคยเขียนหนังสือถ้ามีตังค์อยู่ในคุกอะ สบายแล้วก็
ไม่คือถ้าหากว่าติดจริงๆเนี่ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงปี
ดีกว่าปกติ แล้วก็จริงๆก็ไม่ถึงปีหรอกแล้วเอาเขายิงถ้าเขาติดในคุกเนี่ยเขาจะเรียกความสนใจคนขึ้นมาได้เยอะคนจะรู้สึกว่าเขายอมรับกระบวนการยุติธรรมเพราะการบงการจากในคุกการสู้จากในคุกเนี่ยจะน่ากลัวกว่าปกติคือถ้าผมเป็นเขานะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือกทางนั้นนะแต่ว่าเราก็คิดว่าคนอย่างนี้เนี่ย <coughs> อยู่ในคุกแม้นาทีเดียวเขายังไม่ยอมอยู่เลยตอนที่กลับมาเมืองไทย
ก็ไม่รู้ต้องรอดูวันที่13เพราะว่ามันมีหลายมิติเนาะว่ามันจะออกยังไงแล้วก็
แต่เอาให้ดีคุณทักษิณมาซื้อทัวร์เราเลยดีกว่าเราก็มา
<laughs> คุณ
นั่งพูดคุยสนทนากัน
อย่า
ในทัวร์เราเลย
เราทำทัวร์ของเราไปนะเพราะว่านี่ผมจะบอกให้นะทัวร์ของเราเนี่ยมันเป็นทัวร์มิตรภาพนะพวกเราเนี่ยกลับมาจากทัวร์หลายทัวร์นะแล้วก็มีสมาชิกเนี่ยในหลายๆทัวร์เวลาเจอกันเนี่ยคือไปเนี่ยไม่ใช่ไปทริปเดียวนะ
เขาสนิทกันคนคอเดียวกัน
ไปหลายๆทริป แล้วก็ ชวนกันไปกินข้าวนะเมื่อวันฉัตรมงคลเนี่ยเราก็ไปทานข้าวที่ร้าน
ครับ
Mocking Tail เนี่ยของพี่จิตรกับพี่มดเนี่ยนะซึ่งอยู่ถนนราชพฤกษ์แถวแถวบางหว่าเนี่ยก็มากันนัดกันเนี่ยเกือบ20คนนะ
คือร้านเนี่ยเป็นร้านของลูกทัวร์เราเองแล้วก็ชวนให้ลูกทัวร์หลายๆคนที่สนิทสนมกันเนี่ยมาพบปะสังสรรค์กัน
ใช่ ครับ ก็ทุกคนก็มีของติดไม้ติดมือไปมีอาหาร
ครับ ครับ
บางทีก็มีลูกชิ้นบ้านใครอยู่ใกล้ไก่อร่อยก็เอาไปนะแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ก็คือทำอาหารฝรั่งเนื้อวัวเนี่ยอร่อยนะอย่างที่คุณชอบแล้วก็อย่างสปาเกตตี้นะแต่ที่ทีเด็ดเนี่ยเขาแต่งร้านแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ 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 อืม
แล้วเขาก็จะมีอาหารสไตล์แฮร์รี่พอตเตอร์นะมีคนมาเสกมนต์นะ
อ่า
แต่ที่หลังๆที่เด็ดที่พวกเราไปบ่อยเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าสมาชิกของเราจำนวนมากเนี่ยไปเที่ยวทริปยูนนานกันเหมาไถ
ครับ
แล้วก็ไปได้สูตร ที่เขาทำกาแฟเหมาไถอ่ะมันเหมือนกับ Irish Coffee นึกออกไหม
ครับครับ
คือเหล้าที่ใส่กับแอลกอฮอล์เนี่ย มันมีมานานแล้ว
ครับ
ที่ดังๆก็คือ Irish Coffee หรือถ้าเป็นไอศครีมนะมันก็จะเป็นพวก rum raisin นึกออกไหม
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเหมาไถเนี่ยในเมืองจีนเนี่ยมันไม่มีขายแล้วไอ้เหมาไถใส่กาแฟเนี่ยแต่มันมีเหล้า
อืม
ผสมหัวเชื้อเหมาไถมันก็เหมือนกับ rum raisin ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่อง marketing ของเหมาไถกันปรากฏว่า พี่มดกับลูกชายซึ่งไปกับเราเนี่ยนะแมทธิวเนี่ย เขาไปทำสูตรนี้ขึ้นมาก็ทำเป็น
อืม
บลูเบอรี่ใส่
เมาไถ
เหมาไถคือออกมานี่แบบกลมกล่อมเลย
ถ้าเกิดเมาไถที่เอามาหมดทำไงอ่ะ
ไม่ก็คือเหมาไถมันแพงอยู่แล้วก็คือค่อยๆก็สั่งมาเหมาไถขวดหนึ่งต้องหมื่นกว่าบาทอ่ะเพียงแต่ว่าเวลาเราทานไปเนี่ยมันก็เหมือนแบบ
เออ
rum raisin นึกออกไหม
ครับ
มันจะใส่
มันมีกลิ่นนิดๆครับ
มันมีกลิ่นนิดๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟเนี่ยมันก็จะใส่เหมาไถอันนี้เหมาไถแท้เพราะว่าสมาชิกเราหลายคนเนี่ยก็ซื้อเหมาไถแล้วไปฝากไว้ที่ร้านแล้วก็ให้หยอดใส่กาแฟ <laughs> เวลาสั่งกันทีสั่งออนไลน์ทีทำเสร็จเอาไปส่งตามโรงงาน
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยเนี่ยเราก็มาเจอกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็คุยกันว่าจะไปเที่ยวซานตง
อืม
ซึ่ง เป็นทริปที่จะไปตามรอยขงจื้อ
ครับ
และผมก็เพิ่งรู้นะว่าซานตงเนี่ยเป็นบ้านเกิดซุนหวูด้วยนะ
ครับ
ตำราพิชัยสงครามซุนหวูเนี่ยก็เขียนขึ้นแถวๆนั้นอ่ะอันนี้น่าไปแล้วมันมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยผมจะให้คุณเนี่ยเป็นคนไปสำรวจ
ครับ
ก็คือว่าที่แถวนั้นเนี่ย มันมีทะเลสาบอยู่ทะเลสาบหนึ่งนะแล้วเขาไปค้นพบหมู่บ้านโบราณซึ่งมันจมอยู่ใต้ทะเล
ครับ ครับ
มีวิธีเดียวที่ดูได้
ครับ
ดำน้ำทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ
อ๋อเหรอ ที่ไหนนะที่ไหนนะ
มันเป็นหมู่บ้านโบราณตั้งแต่สมัยหมิงสมัยชิงนะ
ครับ
แล้วมันจะดำลงไปเนี่ยประมาณสัก30 เมตรสมัยหนึ่งเนี่ยเขาคิดจะเอาไอ้เรือดำน้ำแต่เรือดำน้ำเนี่ยทางจีนห้ามแล้วแต่ให้ดำน้ำได้ลงไปเนี่ย
ครับ โอ้น่าไปน่าไป
มันจะเป็นแอตแลนติสของจีนผมนั่งดูแล้วผมบอกว่างานนี้คุณต้องไป
อืม
survey แล้วคุณก็ไปดำน้ำเลย
เอาอุปกรณ์สกูบ้าไปด้วย
เอาไปเลยผมรู้แล้วล่ะว่าคุณจะต้องจัดทริปเฉพาะบรรดานักดำน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ย
ไม่ผมก็เอากล้องลงไปด้วยสิแล้วก็ไปถ่ายขึ้นมาให้คนดู
ไม่แต่หมายว่า สมาชิกคนอื่นเนี่ยคนที่ไม่ดำน้ำเนี่ย
ก็ไลฟ์ขึ้นมาจากข้างล่างไง
ไลฟ์ได้แต่หมายว่าถ้าจะไปเที่ยวทริปเนี่ยต้องเป็นทริปดำน้ำโดยเฉพาะเพราะมันต้องลงไปแล้วก็ลงไปดูเมืองโบราณใต้น้ำของจีนผมว่าสนุกนะ
ครับ ครับ อืม
แล้วเขาผมดู ในคลิปนะเฮ้ย
ครับ
มันเท่มากเพราะว่ามันเป็นเมืองโบราณอะที่มันจมอยู่ใต้น้ำ
ครับ ครับ พี่จะเกิดรู้ว่าเมืองไทยเราเนี่ยก็มีจุดดำน้ำจืดซึ่งเป็นวัดเก่าที่จมน้ำอยู่ที่เขื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ก็คือวัดของหลวงพ่ออุตตมะแต่ว่าปกติก็คือถ้าจะไปดำน้ำที่นั่นเนี่ยมันจะต้องเป็นช่วงฤดูฝนฤดูน้ำเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
น้ำจะท่วมมิดแต่ถ้าเกิดช่วงฤดูแล้งอย่างเงี้ยถ้าไปโบสถ์จะโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำละแต่ว่าถ้าไปช่วงฤดูน้ำเยอะๆเนี่ยมันสามารถจะดำน้ำได้
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าผมเคยไปดำครั้งหนึ่งที่เมืองกาญเนี่ยเขื่อนวชิราลงกรณ์ใช่ไหมที่วัดหลวงพ่ออุตตมะอยู่
ใช่
ที่สังขละบุรีเนี่ยน้ำค่อนข้างขุ่น พอสมควรเพราะว่าเวลาฤดูน้ำเนี่ยมันก็ฝนตกพอฝนตกน้ำมันก็จะค่อนข้างขุ่น
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าที่เมืองจีนที่ไปดำดูจะใสไหม
คือบังเอิญทะเลสาบเขาใหญ่นะแล้วก็เป็นทะเลสาบถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น
ครับ
น่าจะเป็นชิงเต่า
ครับ
นะก็คือเป็นทะเลสาบที่เมื่อเมเดย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คนไปเที่ยวเป็นแสนๆเลยแต่ว่ามันเป็นทะเลสาบใหญ่นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจคือพอผมดูแล้วเนี่ยได้จัดแน่
ครับ ครับ
นะทริปนี้เฉพาะกลุ่มคนที่แบบสนใจเพราะว่าการที่ไปดำน้ำดูเมืองโบราณที่มันอยู่ใกล้เมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ
ครับ
แล้วจีนนี่ดีด้วย
ฮะ
ที่พักทันสมัย
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไปคุยกันมาหลังจากที่ไปกินข้าวกันเมื่อวัน
ครับ ครับ
ฉัตรมงคลที่ผ่านมานะฮะ
ครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับติดตามเราไปเที่ยวที่เมืองลั่วหยางแล้วก็เมืองซีอานคือเป็นเส้นทางที่เราตามรอยพระนางบูเช็กเทียนนะครับเดียวกันเนี่ยก็ตามรอยเส้นทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศจีนเช่นเดียวกันเพราะว่าซีอานนิฉางานเดิมเนี่ยก็คือ
ครับ
ที่ที่พระถังซัมจั๋งเริ่มต้นออกเดินทาง
ครับ
นะครับไปเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีปแต่ว่าวัดที่เป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดศาสนาพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีนก็คือวัดม้าขาว
ม้าขาววัดม้าขาวซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่คศ60กว่าๆนะ 67 68เนี่ยแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่วัดนะหมายถึงว่าพอฮ่องเต้จีนเนี่ยได้ไปอัญเชิญพระภิกษุสองรูปมาจากแถวแถวอัฟกานิสถานแถวแถวสมัคคานเนี่ยแล้วก็มาให้มาอยู่ที่ลั่วหยางตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนบ้านพักรับรองเหมือนห้องสมุดห้องอ่านหนังสือของฮ่องเต้
อ่า ครับ เป็นเหมือนสำนักสงฆ์ก่อนก็แล้วกัน
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยซื่อเนี่ยหมายถึงว่าคล้ายๆว่าแปลว่าวัดในภาษาจีนเนี่ยมันพัฒนามาจากบ้านพัก
ครับ ครับ
หรือว่าห้องหนังสือของฮ่องเต้นี่อันนี้ฟังจากไกด์เขาเล่าให้ฟังนะแล้วก็กลายมาเป็นความหมายว่าวัดในภาษาจีนแล้วก็พระภิกษุสองรูปที่มาเนี่ยก็มรณภาพที่นี่แล้วก็ทั้งสองด้านซ้ายขวาของวัดเนี่ยก็จะเป็นสุสานเป็นที่ฝังศพของทั้งสอง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยห่างออกไปประมาณสัก100 กว่าเมตรเนี่ยก็จะเป็นหลุมฝังศพของตีเหรินเจียซึ่งฝังอยู่ในบริเวณรอบๆก็จะเป็นสวนดอกโบตัน
ครับ
แล้วติดกันน่ะก็คือสวนดอกโบตันที่เราไปเที่ยวกันมันยาวไปนู่นเลยนะเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยตอนที่ผมไปสำรวจเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมันยังแบบรกรุงรังอยู่เลยสร้างอะไรไม่รู้นะเราก็แบบเอ๊ะทำไมมันสร้างเยอะพอเราไปเที่ยวนี่เห็นไหมเขาทำมโหฬารเลยเป็นลานกว้างนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอาต้นไม้มาลงใหม่ทำร้านอาหารร้านขายของขึ้นเพื่อรองรับเทศกาลดอกโบตันที่มีคนมาเที่ยวลั่วหยางเนี่ยเป็นล้านๆคน
ครับ ครับ ใช่ เพราะว่าหลังจากสัปดาห์ที่เราไปเที่ยวมาก็จะเป็นวันหยุดวันแรงงานซึ่งคนจีนออกมาเที่ยวกันเยอะมากๆนะครับ
เยอะมาก
ที่วัดม้าขาวเนี่ยสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะสร้างในสมัยราชวงศ์หมิงแล้วก็สมัยราชวงศ์ชิง
ครับ ครับ
คือสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยมีการก่อสร้างแล้วก็บูรณะโบราณสถานในประเทศจีนจำนวนมาก
ครับ
ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คืออาคารต่างๆส่วนใหญ่ก็จะสร้างในสมัยราชวงศ์หมิง
ครับหมิงกับชิงเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งหมิงเนี่ยก็สร้างใหม่นะฮะชิงเนี่ยก็บูรณะชิงเนี่ยจะเป็นตัวบูรณะเลยบูรณะแล้วก็ต่อเติมออกมาได้ดีจะเห็นว่าไปตามที่ต่างๆแม้กระทั่งที่เราไปตามรอยสามก๊กอะ
ครับ ครับ
ที่โงรังกังอะหรือว่าที่
อืม
เมืองที่กวนอูถูกตัดหัวเนี่ยหรือฝังร่างเนี่ยมันจะมีร่องรอยการบูรณะโดยฮ่องเต้ของราชวงศ์ชิงด้วย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราไปเที่ยวกันมานะ
นะครับ ครับจากวัดม้าขาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับหลังจากพักกันสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่วัดเส้าหลินกันต่อนะครับพักสักครู่ครับ
ที่เส้าหลินเนี่ยก็จะมีมรดกโลกไฮไลท์ของเขาก็คือป่าเจดีย์ซึ่งเป็นป่าเจดีย์เนี่ยก็คือเจดีย์ใส่อัฐิของบรรดาเจ้าวาดวัดเส้าหลินพระผู้ใหญ่ที่เขาได้มรดกโลกเนื่องจากว่าเจดีย์เหล่านี้มันมีลักษณะของสถาปัตยกรรม
ครับ ครับ
ที่สร้างมาตั้งแต่แรกค่อยๆเปลี่ยนไปเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันเป็นทรงโค้งบ้างเป็นทรงเหลี่ยมบ้างแต่ละเหลี่ยมก็มีลักษณะ
ขึ้นกับยุคสมัยของแต่ละช่วง
ยุคสมัยก็เลย มันก็เลยกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่มันเห็นพัฒนาการของสถาปัตยกรรมจีนเนี่ยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับ กับ Top of the World ก่อนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเส้าหลินเนี่ยหลายท่านอาจจะหาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อน โดยเฉพาะฤดูร้อนใน ยุโรปหรือแถวเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่หาที่เที่ยวยากเพราะว่าไปบางที่ก็จะร้อน
ครับ
<coughs> แต่เราเนี่ยจะเลือกสถานที่ที่ไปแล้วไม่ร้อนอากาศสบายๆมาให้เนี่ยนะครับ จะยกให้ฟัง 3 ทริปที่เราไปเที่ยวกันในช่วงฤดูร้อนได้เนี่ยทริปแรกคือไปเที่ยวใน ประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย เพราะแถบนั้นเนี่ยมันอยู่ทางตอนเหนือสุดของทวีปยุโรปอากาศมันก็จะไม่ร้อนมากนะครับ
อืม
เราจะไปเที่ยวที่แฟโรหมู่เกาะแฟโรเนี่ยเป็นหมู่เกาะที่มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับ อยู่กลางทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ทางตอนเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความสงบแล้วก็มีอารยธรรมของนอร์ดิกสถาปัตยกรรมของนอร์ดิกอยู่ที่นี่ แฟโรเนี่ยเป็นเกาะซึ่งขึ้นอยู่กับทางเดนมาร์ก แต่ว่าเวลาจะไปแฟโรก็ต้องขอวีซ่าต่างหาก เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวแฟโรเนี่ยไม่ง่าย แต่ว่าเราจัดไปนะครับในช่วงฤดูร้อนปีนี้นะครับ ก็เชิญชวนไปเที่ยวกันในช่วงวันที่ 21 ถึง 30 สิงหาคมไปชมธรรมชาติสวยๆที่หมู่เกาะแฟโรนะครับอีกทริปหนึ่งเป็นทริปที่เมื่อทางซีกโลกเหนือมันร้อนเนี่ยเราก็กระโดดไปซีกโลกใต้เลยก็ไปตามล่าหาแสงใต้กันเพราะว่าช่วงปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่โอกาสเห็นแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยสูงกว่าปกติเพราะพายุสุริยะเนี่ยมันมีความรุนแรงกว่าปกติมีโอกาสจะเห็นมากในรอบ 11-12 ปีเนี่ยนะครับเราเชิญชวนไปเที่ยวทัสมาเนียใต้สุดของออสเตรเลียในวันที่ 6 ถึง 16 กรกฎาคมนี้นะครับไปชมธรรมชาติของซีกโลกใต้ซึ่งมันจะต่างกันกับซีกโลกเหนือไปสัมผัสกับสัตว์เฉพาะถิ่นของเขาหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น Tasmanian Devil หรือเพนกวินเพนกวินของเขาเนี่ยเป็นเพนกวินพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกแล้วมันก็จะวิ่งเล่นอยู่ในโรงแรมที่เราพักเลยคือเรียกได้ว่าห้องพักที่เราพักเนี่ยเปิดประตูระเบียงไปบางทีเห็นเพนกวินเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเราตรงนั้นเลยเนี่ยนะครับเราก็จะไปเที่ยวชมธรรมชาติของซีกโลกใต้กันในช่วงเดือนกรกฎาคมครับแล้วก็พี่เกิดก็จะมีทริปที่ไปชมความสวยงามของเทือกเขาแอลป์
ครับน่าจะเป็นทริปแรกเลยนะเท่าที่ผม survey มานี่นะที่จัดเป็นทัวร์ไปขึ้นยอดเขาตั้ง
ครับ
6-7 แห่งนะเผลอๆอาจจะ
ครับ
8 แห่งด้วยซ้ำ
แต่ไม่ได้ลำบากนะครับเพราะ
ไม่ได้ลำบากว่า
ทุกยอดเขาเนี่ยมันมีวิธี
นั่ง cable car ขึ้นนะฮะ
การ นั่ง cable car ขึ้นไปบ้าง
เราก็จะไปเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์นะทริปนี้ก็จะเป็นทริปตามรอยพระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์ของเรานะฮะที่โลซาน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเที่ยวตั้งแต่ฝั่งตะวันออกของเทือกเขาแอลป์นะฮะตั้งแต่นู่นน่ะอิตาลียันตะวันตกเลยตะวันตกก็
อิตาลีก็โดโลไมต์
โดโลไมต์นะฮะเข้ามาจนถึงเซนต์มอริสนะฮะเข้ามาที่อินเตอร์ลาเกนนะฮะโลเทอร์เบรเนนแล้วก็ข้ามไปที่เซอร์แมทแล้วก็ข้ามไปถึงชาโมนีนะแล้วก็นั่งกระเช้าเนี่ยลอยเข้าไปถึงอิตาลีอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เป็นทริปที่สำหรับคนที่อยากจะไปทีเดียวได้เที่ยวเทือกเขาแอลป์เนี่ยนะ 4-5 ประเทศเนี่ย cover หมดเลยนะฮะที่สำคัญสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นยอดเขาเนี่ย7แห่งที่ไฮไลท์ก็คืออย่างแมทเทอร์ฮอร์นที่เซอร์แมทเนี่ยนะฮะมองบลังคือพวกเนี้ยมันจะสูงประมาณสัก
ครับ ครับ เก็บทั้งเทือกเขา ครับ ครับ
4,000 เมตรหมดเลยนะ
อ่า
แล้วก็จะมีเตี้ยๆหน่อยก็จะเป็นชินทรอนอันนี้ก็ประมาณสัก 1,000-2,000 แต่ว่าชินทรอนเนี่ยเขาเป็นจุดไฮไลท์ในการถ่ายหนังเจมส์บอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปถ่ายภาพกับบรรยากาศของเจมส์บอนด์นะซึ่ง On Her Majesty's Service เนี่ยนะซึ่งเขาถือว่าเป็นเจมส์บอนด์ดีที่สุดสำหรับอันนี้บรรดาพวกนักสร้างหนังนะคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยก็ชอบเรื่องนี้มากเพราะว่ามันดราม่ามันไม่ใช่แอคชั่นอย่างเดียวนอกจากเราจะเที่ยวยอดเขาที่มันมีหิมะนะแล้วก็อากาศเย็นๆแล้วเนี่ย
ครับ
ทริปนี้เราจะนอนในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในหุบเขาในสวิตเซอร์แลนด์และมีทะเลสาบอีก 4-5 แห่ง
ครับ
บางคืนเนี่ยเราก็จะนอนอยู่ริมทะเลสาบเพราะนั้นเนี่ยทริปนี้ก็จะจัดแบบว่ามันอาจจะเป็นช่วงมิถุนาแต่มันยังไม่ร้อนนะ
ครับ อ่า
มันก็จะแบบ
เพราะมันอยู่บนเทือกเขาแอลป์อะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบพักผ่อนนะไปทริปนี้ไปพักผ่อนใน
ครับ
ธรรมชาติก็อยากจะเรียนเชิญไปเที่ยวกันนะครับเราก็จะลงที่ซูริกแล้วก็เที่ยวไปจนข้ามไปจนถึงฝรั่งเศสที่ชาโมนีแล้วก็ย้อนกลับมาเที่ยวบนเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแล้วก็มาที่โดโลไมต์นะ
ครับ ครับ
ซึ่งโดโลไมต์เนี่ยเข้าใจว่าปีนี้บางส่วนของโดโลไมต์จะได้มรดกโลกเพิ่ม
ครับ
นะก็จะทำให้อิตาลีเนี่ยมีมรดกเป็น61แห่ง
อืม
นะในขณะที่จีนเนี่ยมี59อิตาลีจะหนีไปอีกหนึ่งนะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยขากลับเรามากลับทางมิวนิกที่มิวนิกเนี่ยในช่วงที่วิ่งผ่านมิวนิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะผ่านเทือกเขาแอลป์อีก2จุดก็คือที่อินสบรุกแล้วก็เข้ามาทางมิวนิกเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะยังคงเห็นยอดเขาที่มันเคยเป็นจุดแข่งขัน Winter โอลิมปิกอยู่เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้คือถ้าเราไปหน้าหนาวมันคงจะแบบมันคงจะทรหดกว่านี้นะ
ครับ ครับ
<laughs> เจ็ดเขาเนี่ยทำเวลาใน10วันไม่ได้แต่เราไปหน้าร้อนเราจะผ่านเมืองที่มันเคยเป็นเมืองที่เป็นเจ้าภาพ Winter โอลิมปิกเนี่ยนะผมนับดูแล้วเนี่ยประมาณ6เมืองอ่ะ
ครับ ฮะก็เชิญชวนนะครับ
ก็เชิญชวน
ในช่วงเดือนมิถุนายนก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วครับเพราะว่า
ฮะ สัปดาห์นี้สุดท้ายแล้วถ้าที่จะรับ
ใช่เพราะต้องรีบทำวีซ่าด้วยเพราะถ้าใครที่ชมรายการอยู่ขณะนี้แล้วสนใจไปเที่ยวเทือกเขาแอลป์แบบอากาศสบายๆไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปเนี่ยนะครับได้เก็บครบยอดเขาสำคัญของเทือกเขาแอลป์ทั้ง7แห่งเลย
ครับ
นะครับก็เชิญชวนนะครับทีนี้มาจากเทือกเขาแอลป์เนี่ยเรามาที่วัดเส้าหลินกัน
วัดเส้าหลิน
วัดเส้าหลินพูดถึงวัดเส้าหลินเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน8สำนักใหญ่ของบูลิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไล่ตั้งแต่ บูตึง ผมไล่ไปหมดแล้วนะตอนนี้บูตึงหัวซานเฮียนซานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เส้าหลินทั้งหมดก็จะมีสำนักใหญ่ซึ่งบูตึงเนี่ยถือว่าเป็นสำนักหลักเลยเวลาเราดูหรืออ่านนิยายกำลังภายในเนี่ยเวลาพูดถึงเส้าหลินก็มักจะเป็นแกนนำของสำนักฝ่ายธรรมะ
ครับ เส้าหลินบูตึงง้อไม้นะคุณลุ้นอะไรเงี้ยนะอยู่แถวเนี้ยนะเพราะฉะนั้น
ครับ นี่ขนาดในวงการบูลิมมันยังมีฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมเลยนะ เหมือนกับการเมืองไทยแต่การเมืองไทยตอนนี้เนี่ยมีแต่ฝ่ายอธรรมกับฝ่ายอธรรมมากกว่า <laughs> ฝ่ายธรรมะหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้
ไม่รู้หายไปนะเส้าหลินเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกนะ
นะครับ
หลายคนก็เข้าใจว่าเส้าหลินเนี่ยมันก่อสร้างมาเนี่ยด้วยคนจีนแต่จริงๆอย่างที่บอกอ่ะก็คือคนจีนก็จริงเนี่ยแต่ว่าหมายความว่ามันเป็นชนเผ่าเซียนเป่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเซียนเป่ยเข้ามาเนี่ยเขาสร้างทั้งหยุนกังเขาสร้างทั้งหลงเหมินแล้วเขาก็มาสร้างวัดเส้าหลินแล้วแต่ว่าวัดเส้าหลินเนี่ยมาเติบใหญ่เมื่อปรมาจารย์ตักมอเข้ามาแล้วก็มาสอนวิชาทำสมาธิ
ครับ ครับ
นี่ตอนที่ทำสมาธิเนี่ยตักมอก็สังเกตดูว่าพระเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีคือไม่สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีในการนั่งสมาธิได้นานๆก็เลยฝึกร่างกาย ไอ้กังฟูเนี่ยมาจากตรงนี้ให้ออกกำลังกายเพื่อที่จะมีความแข็งแรงเพื่อที่จะไปฝึกสมาธิ อันนี้คือต้นกำเนิดของกังฟูเส้าหลิน
ครับ
เพราะว่าต้องการฝึกร่างกายมาทำสมาธิ
เพื่อสร้างสุขภาพให้แข็งแรง
และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าหลี่ซื่อหมิงเนี่ยเกิดไปต่อสู้และได้รับบาดเจ็บแล้วก็เพลี่ยงพล้ำนะก็มีพระวัดเส้าหลินเนี่ยมาช่วย ก็ทำให้วัดเส้าหลินเนี่ยมาช่วยหลี่ซื่อหมิงเนี่ยสู้กับราชวงศ์สุยใช่ไหม
ครับ
มันมีแม่ทัพอยู่คนหนึ่งและสามารถที่จะครองพื้นที่ตรงนั้นได้
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหลี่ซื่อหมิงก็เลยมีพระบรมราชโองการเนี่ยให้เป็นพิเศษกับวัดเส้าหลินว่าให้ทานเนื้อได้ให้ฝึกอาวุธได้ เพราะว่าต้องการกองกำลังมาช่วยในเรื่องรักษาบ้านเมือง
คือพระหนุ่มๆเขาฝึกกำลังภายในหรือฝึกคือวัดเส้าหลินเนี่ยเขามีเรื่องราวของทั้งกำลังภายในและกำลังภายนอก
<laughs> ครับ ใช่
นะครับก็คือการฝึกสมาธิการเข้าฌานปฏิบัติเนี่ยเป็นกำลังภายใน
ครับ
<coughs> ส่วนกำลังภายนอกนี่ก็มีเรื่องเล่ากันว่ามีพระรูปหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นนักเลงหน่อยถูกขับออกจากวัดไปแล้วก็ไปสู้กับสิงสาราสัตว์ก็เลยมีวิชาเกี่ยวกับกำลังภายนอก
ครับ
กับการสู้กับสัตว์ต่างๆในป่า
แล้วที่เส้าหลินเนี่ยก็จะมีมรดกโลกนะได้เป็นมรดกโลกแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือป่าเจดีย์ซึ่งเป็นป่าเจดีย์เนี่ยก็คือเจดีย์ใส่อัฐิของบรรดาเจ้าวาดวัดเส้าหลิน พระผู้ใหญ่ที่เขาได้มรดกโลกเนื่องจากว่าเจดีย์เหล่านี้มันมีลักษณะของสถาปัตยกรรม
ครับ ครับ
ที่สร้างมาตั้งแต่แรกค่อยๆเปลี่ยนไปเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันเป็นทรงโค้งบ้างเป็นทรงเหลี่ยมบ้างแต่ละเหลี่ยมก็มีลักษณะ
ขึ้นกับยุคสมัยของแต่ละช่วง
ยุคสมัยก็เลย มันก็เลยกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่มันเห็นพัฒนาการของสถาปัตยกรรมจีนเนี่ยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เจดีย์ของรุ่นใหม่ๆที่ทำเนี่ยบางเจดีย์มีรูปรถยนต์ยังมีเลย
ก็มีฮะ
อยู่ที่เจดีย์
ก็
นะครับ
ยังขาดรถยนต์ไฟฟ้า
ยังไม่มี EV <laughs> ต้องรอเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันมรณะก่อนมั้ง
<laughs> ไม่มี EV ครับแล้วก็ผลของกังฟูเนี่ยมันก็เลยทำให้กังฟูโด่งดังไปทั่วโลกนะสมัยบรูซลีสมัยอะไรเนี่ยกลายมาเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่มีคนนิยมที่สุด
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยก็มีโรงเรียนที่รับสอนเด็กๆนะเอาเด็กๆเนี่ยมาเรียนคือส่วนใหญ่เนี่ยพอมาเรียนแล้วเนี่ยก็เรียนตั้งแต่ประถมไปจนจบมัธยมนะส่วนใหญ่เนี่ยเรียนเนี่ยเพื่อที่อยากไปเป็นทหาร
ครับ อืม
แต่ก็เรียนทั้งวิชาสามัญทั่วไป
สามัญทั่วไป
คือเขาจะเรียนกังฟูหรือออกกำลังกายเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมง อีก 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเรียนวิชาทั่วไป แล้วก็ค่าเล่าเรียนเนี่ยก็จะตกปีหนึ่งประมาณสัก 30,000 หยวน
ครับ
แล้วก็รับนักเรียนเนี่ยโรงเรียนบางโรงเรียนรับเป็นหมื่นนะ
ครับ
แล้วรัฐบาลให้การส่งเสริม
ครับ
คือสีจิ้นผิงเนี่ยเห็นรูปสีจิ้นผิงอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
ครับ
เขาส่งเสริมเลย แล้วกลายมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ในการที่จะมีทั้งฝรั่งมีคนต่างชาติมาเรียนด้วย
อืม
และเด็กๆก็ได้เรียนด้วยนะ บางคนเนี่ยเด็กๆเนี่ยนิสัยไม่ดี พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวก็เอามาที่นี่
อืม
เขาก็จะบอกว่าถ้าเขาเอามาที่นี่แล้วเนี่ยห้ามพ่อแม่มายุ่งนะเขาจะตีเขาจะลงโทษอะไรห้ามออกมาก็ดีทุกคนนะก็สามารถที่จะแบบทำให้ดีขึ้นได้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เป็นผลพวงมาจากกังฟูนะมันก็คือการฝึกตัวเองอ่ะมันจะต้องมีวินัยพอมันมีวินัยเนี่ยเด็กมีวินัยร่างกายดี
ครับ
แล้วก็ได้ไปเล่นหนังได้ไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เด็กเนี่ยกลับมาสู่ทางที่ถูกต้อง
ครับ ครับ อย่างเราไปดูแสดงโชว์เนี่ยเด็กก็น่ารักนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยมาแสดงโชว์ให้เราได้เห็นอย่างพี่ตะเกิงบอกแล้วครับว่ากังฟูนี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจีน
ครับ ครับ ใช่
คล้ายๆกับมวยไทยของเรา
มวยไท ยของเรานี่แหละมวยไทยเราก็ดังอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ามวยไทยเราเนี่ยยังไม่มีโรงเรียนแบบนี้แล้วคนไทยยังมองว่าที่จะให้ลูกหลานมาตีมวยเนี่ยมาเล่นมวยก็ยังมีการต่อต้านอยู่เรื่องของเด็กเกินไปหรือเปล่าการใช้เด็กเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยเมืองจีนเนี่ยนะเด็กไปเรียนเป็นแสนคนเลยเพราะว่ามีโรงเรียนเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งถ้าเราจะมองในแง่บวกว่าเอาเด็กมาฝึกตั้งแต่เล็กเนี่ยฝึกวินัยให้เขา
อ่า อ่า ครับ การใช้เด็กมาทำ ครับ ครับ อ่า ต้องเอาไปเรียนท่านประธาน คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ก่อนแต่ผมว่ายากท่านประธานแต่งตัวให้ไม่กระเปิบกระปาบให้เหมาะสมกับรูปร่างป้อมๆให้ดูแบบสูงชะลูดหน่อยก็จะดีนะครับเพราะว่าบางทีแต่งตัวก็ไม่ค่อยเหมาะกับรูปร่างมะขามข้อเดียวเท่าไหร่
ซอฟต์พาวเวอร์
ครับก็วันนี้นะครับเราก็พูดถึง เมืองลั่วหยางเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราไปเที่ยวที่ซีอานด้วยกันนะครับยังเป็น พูดถึงทริปเส้นทางตามรอยพระนางบูเช็คเทียนนะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ